สวัสดีครับ แทบอดใจไม่ไหวเลยใช่ไหมครับว่า ในสมัย พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ท่าน มีการบันทึกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของปลากัดไว้อย่างไรนะครับ เสียงฮือฮาดังกระหึ่ม เมื่อปลากัดไทยกำลังพองตัว ว่ายวน ดูเชิงคู่ต่อสู้ กระโดงและครีบหางสีน้ำเงินแกมแดง โบกสะบัดพลิ้ว ไปมาอย่างมีชั้นเชิง อ่อนช้อยงดงาม ฉับพลัน มันก็ถูกจู่โจม ด้วยฟันอันแหลมกริบ เข้าที่ใต้ลำตัว มันโต้ตอบเข้าที่ แผ่นหางของฝ่ายตรงข้าม เช่นเดียวกัน ครับ นี่คือคำบรรยายของ National Geographic ฉบับภาษาไทย ที่เขียนเรื่อง การกัดปลานะครับ ผมติดท่านไว้ ในสมัย รัชกาลที่ 6 นะครับ ท่านก็ทรงโปรดนะครับที่จะชมการกัดปลานะครับ ซึ่ง มีบันทึกนะครับของ มิสเตอร์ H.M. สมิธนะครับ ที่ปรึกษาด้านสัตว์น้ำ ในแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ได้บันทึกไว้ว่า รัชกาลที่ 6 นะครับ ได้ชมการกัดปลามากกว่า100 ครั้ง และบันทึกว่าการกัดปลาของคนไทย ไม่ใช่เรื่องโหดร้ายป่าเถื่อน สยดสยองเหมือนดังที่เข้าใจกัน แต่เป็นการต่อสู้ที่เร้าใจ เต็มไปด้วยศิลปะ ความงาม ลีลา ในการเคลื่อนไหว ที่สง่างาม คล่องแคล่ว เฉียบแหลม อดทน เมื่อเกมสิ้นสุด ปลาทั้งคู่อาจ มีสภาพ ถูกกัดขาดวิ่น หรือเกล็ดหลุด แต่ภายในเวลาประมาณ 3 สัปดาห์ ก็สามารถ งอกกลับมาได้เป็นปกติดังเดิม นะครับ นี่ก็เป็น ภาพของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ ชมการกัดปลานะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก National Geographic ฉบับภาษาไทยนะครับ ที่ทำให้เราได้รู้ เรื่องราวเกี่ยวกับปลากัดในอดีต ครับผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับของปลากัดทั้งในอดีตแล้วก็ ปัจจุบันนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านต่อไป รอติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ